สวัสดีค่ะ อาหารเช้าแบบง่ายๆค่ะ ข้าวผัดไข่ ข้าวผัดไข่แบบง่ายๆค่ะทุกคน วันนี้จะกินข้าวแบบสายหน่อยค่ะ เที่ยงแล้วค่ะ เพิ่งจะได้กินข้าวเช้า ข้าวเช้ากินตอนเที่ยงค่ะ สวัสดีทักทายตอนเที่ยงวันอังคารนะคะ ไปเยี่ยมบ้านเพื่อนเพลินค่ะ ก็เลยกินข้าวสายหน่อยค่ะ นี่ก็จะเป็นผัดข้าวธรรมดานะคะ ก็จะใส่ไข่ลงไป แล้วก็ผัดพริกกับแครอทนิดหน่อยค่ะ แล้วก็เติมด้วยข้าว อ่า ซีอิ๊วขาวนิดนึง ผัดคลุกเคล้า หอมๆค่ะ เราก็จะเติมน้ำตาลลงไปนิดนึงค่ะ ข้าวผัดต้องใส่น้ำตาลนิดนึงถึงจะอร่อย แล้วก็ใส่พริกไทยป่นลงไปนิดนึงค่ะ ผัดคลุกเคล้า อืม หอมมากๆค่ะ หอมทั้งพริก หอมทั้งข้าว หอมทั้งไข่ ผัด แล้วเราก็จะเพิ่มสีสันด้วย ซีอิ๊วดำหวานนิดนึง ค่อยๆเท โอเค อืม หอมเข้ากันมากๆค่ะ ผัดแรงไม่ได้เสียงดัง เสียงกระทะ โอเค ว้าว หอม ตอนแรกจะใส่ทูน่าไปด้วยค่ะ ค่ะ แต่พอมาเปิดตู้เย็น ทูน่าหมดค่ะ เด็กชอบกินปลาทูน่า เพราะว่าสามารถทำได้หลายเมนูมากๆ ข้าวผัดปลาทูน่าก็อร่อยนะคะ วันนี้ก็มีแค่เป็นข้าวผัดไข่ค่ะ แค่นี้ก็สามารถอิ่มอร่อยได้แล้วค่ะ ปิดเตาแล้วก็พร้อมตักเสิร์ฟค่ะ ข้าวผัดจานเดียวค่ะ หอมมากๆค่ะทุกคน ข้าวผัดหอมๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ทานข้าวด้วยกันค่ะ